การประชุมสภาเทศบาลนครนครสวรรค์สมัยสามัญสมัยที่สองครั้งที่สองประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ห้องประชุมสภาเทศบาลนครนครสวรรค์ นายสมศักดิ์ อรุณสุรัตน์ ประธานสภาเทศบาลนครนครสวรรค์ เป็นประธานในการประชุมสภาเทศบาลนครนครสวรรค์สมัยสามัญสมัยที่สองครั้งที่สองประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีสมาชิกสภาเทศบาลนครนครสวรรค์ นายจิตรเกษมนิโรธ ธนรัตน์ นายกเทศมนตรีนครนครสวรรค์ คณะผู้บริหารหัวหน้าส่วนการงาน เจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องร่วมในการประชุม โดยมีนายเรืองเดช พิรมกิจ ปลัดเทศบาลปฏิบัติหน้าที่เลขานุการสภาเทศบาลนครสวรรค์ อีกทั้งมีผู้แทนชุมชนต่างๆเข้าร่วมสังเกตการณ์การประชุม โดยมีวาระการประชุมอาทิ การประกาศใช้แผนพัฒนาท้องถิ่น พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหกถึงเจ็ดสิบ ฉบับที่ได้มีการทบทวนเพิ่มเติม ให้เหมาะสมสภาวะการปัจจุบัน การคัดเลือกสมาชิกสภาท้องถิ่น เป็นคณะกรรมการพัฒนาเทศบาลนครนครสวรรค์ และคณะกรรมการติดตาม และประเมินผลแผนพัฒนาเทศบาล ซึ่งที่ประชุมมีมติคัดเลือกประกอบด้วย คณะกรรมการพัฒนาเทศบาลนครนครสวรรค์ หนึ่ง นายเจษฎาศรีประทักษ์สมาชิกสภาเทศบาลนครสวรรค์เขตสอง สอง นางนวรัตน์ พาถาวรสมาชิกสภาเทศบาลนครนครสวรรค์เขตหนึ่ง สาม นางสาวศศิการวิทยาโชคกิจกุล สมาชิกสภาเทศบาลนครนครสวรรค์เขตสาม คณะกรรมการติดตามและประเมินผลแผนพัฒนาเทศบาล หนึ่ง นายอนุวัฒน์โพเงินสมาชิกสภาเทศบาลนครนครสวรรค์เขตสี่ สอง นายเจตรินอ่อนสะอาดสมาชิกสภาเทศบาลนครนครสวรรค์เขตหนึ่ง สาม นายเปรมินทร์เจียมจิตพลชัยสมาชิกสภาเทศบาลนครนครสวรรค์เขตสอง การเสนอขอความเห็นชอบจัดทำหลักสูตร พัฒนาผู้เรียนสู่ความเป็นเลิศทางด้านวิชาการหลักสูตร New English Program เอ็ม อี พี ในระดับชั้นก่อนประถมศึกษาโรงเรียนเทศบาลวัดพรหมจริยวาสหลังผ่านการประเมินความพร้อมของสถานศึกษาตามหลักเกณฑ์ โดยสรุปผลการประเมินคะแนนเฉลี่ยทุกด้าน สองจุดเก้าสาม คะแนนหมายถึงมีความพร้อมมาก ในวาระอื่นๆ สมาชิกสภาเทศบาลนครนครสวรรค์ ได้สอบถามและนำเสนอปัญหาความต้องการของประชาชน ซึ่งนายกเทศมนตรีนครนครสวรรค์และคณะผู้บริหารได้ชี้แจงและรับทราบข้อมูลปัญหาความต้องการเพื่อนำไปแก้ไข หรือศึกษาแนวทางต่อไปอาทิ นายกเทศมนตรีรายงานการดำเนินการเพื่อบรรเทาปัญหาน้ำท่วม ขังในบางพื้นที่ โดยมีการขุดลอกร่องน้ำในหนองสาหร่ายเพิ่มเติม และติดตั้งเครื่องสูบน้ำเพิ่มเติม เพื่อรองรับน้ำช่วงฝนตกหนักช่วยเร่งระบายน้ำท่วมขังพื้นที่ชุมชนสุขสวัสดิ์บางเรารักกันจริง สวัสดีพัฒนาและพื้นที่ใกล้เคียง ชี้แจงกรณีการก่อสร้างสถานสงเคราะห์สัตว์ สุนัขจรจัด ที่ปัจจุบันยังอยู่ในระหว่างก่อสร้างส่วนประกอบต่างๆ จึงยังไม่สมบูรณ์วัสดุอุปกรณ์บางส่วนอยู่ในขั้นตอนการติดตั้งทั้งเพื่อทดลองระบบ และติดตั้งไว้ชั่วคราว ซึ่งยังต้องมีการจัดสร้างเพิ่มเติมส่วนต่างๆ อีกพอสมควรอาทิพื้นปูนร่องระบายน้ำเพิ่มต้นไม้ให้ร่มเงาและส่วนต่างๆ ตามมาตรฐาน ร่วมแรงร่วมใจป้องกันไข้เลือดออกอสมผู้บริหารสธเจ้าหน้าที่สำนักสาธารณสุขร่วมรณรงค์ชุมชนในเขตเทศบาล นายจตุราวิทย์นิโรธธนรัตน์รองนายกเทศมนตรีนคร นครสวรรค์ นางสาวภัทราวาดีนิโรธ รองนายกเทศมนตรีนครนครสวรรค์นายปณที เศรษฐภูริประภารองนายกเทศมนตรีนครนครสวรรค์ พร้อมด้วยสมาชิกสภาเทศบาลนครนครสวรรค์อสม ชุมชนหลังเรือนจำพัฒนาชุมชนหนองผักตกชุมชน สะพานดำชุมชนสวรรค์เมืองใหม่ ชุมชน ธารบัวสวรรค์ เจ้าหน้าที่สำนักสาธารณสุขเทศบาลนครนครสวรรค์ร่วมกันลงพื้นที่ชุมชน หลังเรือนจำพัฒนารณรงค์ประชาสัมพันธ์พร้อมทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลายสาเหตุของไข้เลือดออกโดยใช้มาตรการ ห้าปหนึ่งขอสามเก็บสามโรค ห้าปหนึ่งขอปหนึ่งปิดฝาภาชนะให้สนิทปสองเปลี่ยนน้ำในภาชนะที่เปลี่ยนไม่ได้ปสามปรับปรุงสิ่งแวดล้อมไม่ให้เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงปสี่ปล่อยปลากินลูกน้ำปห้าปฏิบัติเป็นประจำอย่างต่อเนื่องทุกเจ็ดวัน ขอขัดไข่ยุงทิ้งน้ำที่มีไข่ยุงเพื่อให้ไข่แห้งตาย มาตรการสามเก็บสามโรค เก็บบ้านเก็บบ้านให้ปลอดโปร่ง เก็บขยะเก็บขยะเศษภาชนะที่อาจเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลาย เก็บน้ำปิดฝาภาชนะที่ใส่น้ำให้มิดชิด หรือภาชนะที่ไม่มีฝาปิดใส่ทรายอเบตป้องกันมิให้ยุงลาย วางไข่ เพื่อป้องกันโรคไข้เลือดออก โรคติดเชื้อไวรัสซิก้า โรคไข้ปวดคอ ยุงลาย